ฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ น้ำท่วมแล้วครับ จาก เส้นนะครับ 2076 จากหมู่บ้านหนองแปนนะครับ ทิศตะวันตกนะครับ ของหมู่บ้านนะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับท่วมเลยครับ อันนี้ทางไปโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เส้นนี้นะครับ ไปรัตนบุรีนะครับ ผมอยู่ในพื้นที่ตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่วมท่วมครับนี่น้ำเยอะเลย ตกทั้งคืนนะครับเมื่อคืน โอ้ท่วมท่วมครับนี่ครับมาจากสี่แยกส้มปล่อยน้อยนะครับ ให้เห็นถึง เริ่มมีมวลน้ำเข้ามานะครับ ตรง ที่มันลุ่มนะครับ ที่ตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ ของพื้นที่ ตำบลผู้ใหญ่นะครับ หมู่บ้านหนองแปน โอ้ เยอะมากนะครับ ถ้ามาซ้ำอีกก็คงจะท่วมเลยละครับนี่ เช้าๆนะครับยังไปปลอยอยู่นะครับนี่ยังจะมีมาอีกนะครับนี่ ผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ตรงนี้น้ำเยอะนะครับ ปีนี้มาแต่หัวปีเลยนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ น้ำเยอะน้ำเยอะนะครับ ที่ไหนตกหรือว่าท่วมก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผม ยามเช้าของวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 นะครับ ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ